ไม่เคยเห็นเจเจลุคนี้ใช่ไหมคะ นี่เป็นครั้งแรกเลยปะ
งานหน้าเราร้องครึ่งเพลง
อ๋อ ใครจะหลับก่อนกัน วันนี้เรามาถ่ายอะไรเอ่ย
วันนี้มาถ่าย
อ่า เดี๋ยวรอติดตามน้องด้วยนะคะ วันนี้เป็นข้าวต้มครับ พรีเซนเตอร์พร้อมแล้ว
ทีมงานพร้อมยัง พี่เหมยพี่เหมย ฮาโลวีนเนี่ยพี่สามกับพี่ลุงจะแต่งเป็นน้องหญิงท่านพี่กับท่านพี่
ท่านพี่กับน้องหญิง ไม่ใช่แฟนกันค่ะ
ลูกค้าติดเครื่องสำอางค่ะอย่าถ่ายติดอะไรแบบนี้เนาะ อันนี้มันเป็นรายการใหม่จะเป็นประมาณว่า เอ อาร์ ถ่ายน้องอะไรประมาณนี้ ซึ่งพี่ลุงเนี่ยเขาจะเป็นคนถ่ายเจนะคะ ส่วนเหมยเนี่ยถ่ายต้าเหนิงเป็นหลัก
สามารถติดเตือนได้นะคะ แต่ว่าเวลาออกชื่อให้ออกชื่อเป็นชื่อพี่เหมย
เราต้องมีชื่อทีม
อ่า
ของผมเนี่ยเป็นทีมชื่อว่าทีม ผู้วิเศษ ผู้วิเศษ น้องลุงกับท่านที่สาม เฮ้ยอยากเห็นยืนดู
ไม่คิดว่าจะทำ
ให้ acting น้องเราแสดงสมบทบาทมากต้องมีว่ามันแบบ เหมือนอะ
น้องเราเก่งแล้ว
You're my honey bun sugar plum.
อันนี้เป็น เป็นการแสดงหรือเปล่าคะ
บอกให้ถ่ายเลย
อาชีพหลักหมอนวดค่ะ อาชีพเสริมแต่งหน้า
โอ้พี่ปาล์มหลากหลายมากเลยอ่ะ อืมหลากหลายมาก
หลายมากความสามารถเลยน่าจะเป็นแฟนเนี่ย
เออ
ว่าไปอีกแล้ว
เราสมัครเราสมัครแฟนนะคะ
ดีหนึ่งสอง
ชื่นใจ
ไปค่ะเรื่องงานแล้วใช่ไหมคะ
ครับผมวันนี้ก็เลิกงานแล้วนะครับ จากตอนแรกต้องเริ่มประมาณห้าโมงตอนนี้ประมาณสามโมงครึ่งเสร็จแล้ววันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน
บ๊ายบาย
นี่แต่งหน้าแล้วไหนดูหน้าที่แต่งดิ
อันนี้แต่งแต่งแต่งเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
มีคอนเซปต์ปะ
ไม่แต่งหน้าเสร็จแล้วเหลือแต่งรูป
ทำไม
โอ้โห อันนี้นักนักแสดงอีกคนเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มาถ่ายอะไรครับ
วันนี้มาถ่าย Travel Loca ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างพี่เจ
เหนื่อยมาก ไม่ได้นอนเมื่อคืน
วันนี้ โอ้ไม่ได้นอนวันนี้งานเช้าด้วยเนาะ
ใช่ครับ
อืม
เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ
ให้พี่ลุง กับป้าป่า
อ่า
โสดนะคะ
ว้าวต่อนะคะ ใครจะหลับก่อนกัน คนไหนหลับจริง วันนี้เรามาทำอะไรกันนะพี่เจ
ถ่าย Matter Maker ครับ
ไม่เคยเห็นเจเจลุคนี้ใช่ไหมคะ นี่เป็นครั้งแรกเลยปะ
หลับ
โอ้ยหลับจริงหลับเลย
ครับสามสองหนึ่ง
Matter Makers เอาแบบสดใส
ไม่ไม่ก็ชอบ
นี่
ที่ทำตัวน่ารัก มันก็เป็นกับเธอแค่คนเดียวจากกับที่ไม่เคยแม้แต่นิดในความรักแต่กลับกันมาวันนี้โอ้แต่เธอไม่มีพัก จะไม่ต้องให้อะไร ฉัน เพราะฉันไม่เคยต้องการ Take 'em down, put 'em out, take 'em down, down, going down, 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 down.
พร้อมแล้ว ข้างหลังเห็นหมด one two three
วันนี้ให้กี่คะแนน
หมื่น หนึ่งคะแนน อะไรก็ได้ ผิว
ผิว ได้เยอะเลยอ่ะ
ฟัน ทุกอย่างเขาได้หมดเลยถ้าถ้าฟังอยู่ มี potential ตั้งใจทำงาน
วันนี้น้องเจมส์ก็จะมีการ มีบทเพลงที่เอ่อเตรียมมากับน้องกระเตง ก็เป็นเพลงเกี่ยวกับ ผมสวยเลยก็ว่าได้อ่ะคุณกระเตงร้องเลย
วันนี้ก็ไม่ว่าพรุ่งนี้ก็ไม่ว่า
เช้าสายบ่ายเย็นก็สระผม
เออ
ซันซิวเออ
ซันซิวผมสวยด้วยซันซิวจะหลดสายผม
Girl, let me provide your needs. Freaky girl under the sheets.
เป็นยังไงบ้างครับมาร่วมจอยกับเราในวันนี้
ก็ตื่นเต้นมาก ๆ ครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็ได้กลับมาร้องเพลงกับปอร์เช่อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ครับผม รวมถึงก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเจอแฟน ๆ ทุกคนในวันนี้แล้วก็เพื่อน ๆ ทุกคนนะครับผม ครับผมแล้วก็ไอตัวเพลง Like I Do ที่เราร้องไปมันก็ present ความ shine ของสาวสวยได้ดีมาก
ใช่
ครับผม
เอ้ยเก็บอาการหน่อยเก็บ
จะขำจะขำ
จะขำจะขำ
จะขำ
อย่างที่พี่เจบอกเราไม่ได้โชว์ด้วยกันมานานมากแล้วก็ได้มาร่วม stage ครั้งนี้รู้สึกว่าอยากให้มันนานขึ้นกว่านี้ครับผม
หลังจากโชว์แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็เอ่อตอนโชว์ก็สนุกดีครับ แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะออกมาเป็นไงต้องกลับไปดู เพราะว่าเมื่อกี้มีร้องผิดนิดหน่อยแล้วก็ผิด blocking ด้วย
เราเน้นจอยเราเรามองเราเข้ามาอะไรไง
แต่พี่ลุง confirm ว่าโชว์ออกมาดี
แล้วครับผม
เดี๋ยวไว้ติดติดตามน้องนะคะเผื่อเผื่อแบบน้องไปเจอกันตามงาน แล้วก็แบบไปเจอกันร่วมงานอื่นด้วย
จริงๆอ่ะเจเจกับปอร์เช่ค่อนข้างสนิทกันมากยังไงก็ลูกค้าท่านไหนเห็นสามารถติดต่อได้
อยากโชว์กับพี่เจเพิ่มที่จริงวันนี้เรามีเวลาโชว์แค่แป๊บเดียวเอง
ใช่หนึ่งเพลง เดี๋ยวงานหน้าเราร้องครึ่งเพลง
น้อยไปพี่เราสัก
หนึ่งท่อน
นิด เราสองประโยค
ฝากด้วยนะครับ
โอโอเคบ๊ายบาย
มา มา มาลงนี้ก่อนลูก
ขอโทษครับขอโทษครับ
จริงอย่าเพิ่งใส่เดี๋ยวได้บอกด้วย ต้องมี หนึ่งสองสาม ทีเดียว มา เลิกจบ
ตกบันไดไม่สูงอ่ะ ไอ้ตกบันไดไอ้ถามพี่แจนว่าเท้าไอ้งอเลยไอ้ถามพี่แจนว่าพี่แจนข้อเท้าแพงแต่ว่ารองเท้าหนูเป็นอะไรปะ